สวัสดีครับผมเสือสองเลราไวย์มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราไวย์มวยไทยครับ
อยู่ที่
พังงาครับ
ใกล้อยู่ที่เดิมเลย มีใครเป็นผู้บังซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพี่ยอดขุนทัพแล้วก็พี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักไปปล่อยห้าสิบห้าสิบครึ่งครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอฟ้าสว่างเนาะ
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ยังครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ มวยเดินครับ
อ่ะวันนี้มาเจอฟ้าสว่าง วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้กันครับ
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
วันนั้นร้อยสองครับ
ร้อยสองวันนี้ต่อยร้อยสามนะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มาเกินอยู่สองปอนด์ครับ
อยู่ประมาณสองปอนด์ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
พอ
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบแปดครับ
คนจังหวัด
สงขลา
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็คนสงขลาเป็นกำลังใจให้ด้วย
วันนี้เต็มที่แน่นอน พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ